สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรุ่ง STUDIO ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองทำนะครับผมน้ำหมักนะครับหรือว่านมหมักนะครับผมน้ำหมักนะครับเป็นฮอร์โมนนะครับผมที่ใช้สำหรับนะครับผมบำรุงพืชนะครับผม อันนี้จะเป็นน้ำหมักนมนะครับผมวัตถุดิบนะครับก็จะมีกากน้ำตาลนะครับผม นมเปรี้ยวนะครับแล้วก็นมจืดนะครับผมนมจืดนะครับหนึ่ง หนึ่งขวดห้าร้อยซีซีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหมักกันนะครับผมนี่เราจะใช้ภาชนะอันนี้นะครับในการผสมนะครับ โอเค อันนี้แบ่งมาแล้วนะห้าร้อยซีซีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนนะครับ ใช้กากน้ำตาลสองช้อนนะครับ แล้วก็ นมเปรี้ยวนะครับ สองช้อนเป็นจุลินทรีย์นะครับ ช่วยในการ หมักนะครับ ในการ หมักนมนะครับผม ไป พอนะสองช้อนนะครับ เกินเมื่อกี้เกือบเกิน แต่เกินก็ไม่เป็นไรนะครับผม กากน้ำตาลนี่จะยาก หนึ่งช้อนนะครับ กากน้ำตาลนี่ช่วยในการ หมักแล้วก็ช่วยในการลดกลิ่นนะครับผมที่ใช้เนี่ยใส่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับลดกลิ่นเหม็นนะครับ ถ้าหมักแต่นมอย่างเดียวนี่มันจะเหมือนนมนมเอาง่ายๆคือ จุนจุนไอปุ๋ยจากนมเน่านั่นแหละนะครับผมแต่เราใส่กากน้ำตาลปุ๊บมันจะทำให้ลดกลิ่นนะ สองช้อน โอเค โอเคครับต่อไปใช้นมนะครับผม ผสมนะครับ ผสมให้มัน ผมจะใช้ในการเนี่ยเขาจะใช้ในการคนนะครับถ้ามีเหยือกหรืออะไรที่มันได้มาตรฐานกว่านี้ก็ใช้นะครับแต่ผมใช้นี่ ง่ายดี ดูครับ เมื่อกี้เปิดขวดนี้แต่ใช้ขวดนี้นะครับผิดขวด เดี๋ยวอันนี้นะครับขวดนี้นะครับ เราทดลองดู กากน้ำตาลยังไม่ย่อยหมดเลยนะครับดู ไม่เป็นไร นมหมักนมหมัก อืม อืมให้มันเข้ากันได้แล้ว ทิ้งไว้เจ็ดวันนะครับ แล้วก็เปิดฝาทุกวันนะให้แก๊สไม่งั้นมันจะเป็นแก๊สอันตรายนะครับ เกิดระเบิดได้นะครับผมง่ายๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราทำขวดนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวครบเจ็ดวันนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำคลิปพ่นอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ครบเจ็ดวันแล้วนะครับผมน้ำหมักของเรานะครับนี่ เรียบร้อยน้ำหมักห้ามเอาไปตากแดดนะครับ มันเราต้องเปิดฝาออกตลอดเพราะว่ามันระเบิดนะครับดูดูจากขวดที่แบบว่ามันอัดแก๊สนะ ถ้าว่าเราไม่เปิดทุกวันนะครับผมทุกวันนะนี่ครบเจ็ดวันละสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ร้อยซีซีเท่ากับน้ำหนึ่งลิตรนะครับผม สิบลิตรนะขออภัยผู้ผิดร้อยซีซีเท่ากับน้ำสิบลิตรนะครับผมประโยชน์ของเขานะครับผมช่วยให้นะครับผมเพิ่มฮอร์โมนสำหรับพืชนะครับผมพวกพืชผลไม้นะครับหรือว่าผักนะครับผมให้เจริญเติบโตนะครับแล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาผสมกันนะครับแล้วนำไปใช้นะ ฟองเรียบร้อยเจ็ดวัน ครับนี่เอาเป็นปุ๋ยครับ นี่เราไปใส่ใส่น้ำไปแล้วนะ ลองทำนะครับผมสูตรน้ำหมักนมนะครับเวลาเรานมเราหมดอายุหรืออะไรเราไม่ต้องทิ้งนะครับผมเอามาทำนี่ต่อได้ เดี๋ยวเราเอาไปพ่นต่อ ครับเดี๋ยวเราจะไปพ่นนะครับผมพวก ผักที่ผมปลูกนะครับที่ไม่ปลูกแล้วนะครับ ถ้าเป็นผักพวกนี้นะครับสามารถพ่นได้นะครับ พ่นได้ ได้มะละกอนะครับ เพิ่มให้ลูกเขานะครับผม มีสีสันที่สวยงามครับ นี้ มะนาวครับมะนาวแล้วก็ ละมุดนะครับ พ่นตอนเช้านะครับแดดกำลังดีนะครับผม พ่นตอนเช้าแนะนำให้พ่นตอนเช้า นี้เราไปพ่นทุเรียนกันครับให้ลูกเขามีสีสันนะครับ ก็พ่นลงลูกข้างบนเลยครับ ดูครับทุเรียน ให้ลูกเขาสวยนะครับ เพิ่มฮอร์โมนในการบำรุงนะครับ เข้าตา ไม่เป็นอะไรนะครับแต่มันไม่เห็น <laughs> อืม ต้นนั้นลายจังอะ ดูดูต้นแก้วมังกรครับเลื้อยเลื้อยขึ้นไปเกาะเลื้อยขึ้นไปเกาะต้นทุเรียนเดี๋ยวเราต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวเขาไปกินต้นต้นทุเรียนนะครับ มันจะเหมือนกาฝากนะ โอเค พ่นต้นทุเรียนนะเดี๋ยวเรามาพ่นต้นมะม่วงนะครับ ทุเรียนโตไม่เต็มใบครับ ของเราเป็นชีวภาพนะครับผมไม่เป็นอันตรายนะ เดี๋ยวเราพ่นใบทุเรียนด้วยแล้วกันนะครับใบทุเรียนไปด้วยเลย เราไม่ได้ปลูกขายนะปลูกกินเองนะครับผม โอเคครับคลิปก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับผมทำนะครับสูตรน้ำหมักนมก็ทำตามได้นะครับผม คลิปหน้ามาเจอกันครับผมขอบคุณครับ